เห็นสุกิไหมคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ เข้ามาแล้วยังเนาะ สวัสดีก่อนนะคะเด้อพี่น้องจ๋า มีใครเข้ามาแล้วยังคะ นะ สุกิ สุกิเฝ้าก่อนนะ เดี๋ยวแม่มา ชงกาแฟก่อนค่ะ ขาดกาแฟไม่ได้เนาะ สวัสดี FC ค่ะ ยายดาวจะชงกาแฟค่ะ สุกิเฝ้าแม่ค่ะ แม่จะไปทำงาน อ้าวมาค่ะ มา ยายดาวมากกับสวัสดีพี่น้อง FC ด้วยค่ะเด้อ <laughs> ทั้งมาทักทาย FC ทั้งมาชงกาแฟค่ะ <laughs> กราบสวัสดีพี่น้องอีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> ทักทายก่อนไปทำงานเนาะค่ะเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็เฮ็ดงานมื้อสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ ตอนนี้สวีเดนก็ประมาณกี่โมงเอ่ย สวีเดน 5:33 นะคะ เมืองไทยเฮาก็สิประมาณ ตีห้า 6 โมง 7 8 9 10 เมืองไทย 10 โมงเช้านะคะเนาะ 10 โมงครึ่งค่ะ ยายดาวคิดฮอดพี่น้องค่ะพี่น้องจ๋ามาทักทายค่ะ หลังจากไลฟ์สดแล้วยายดาวก็สิ ลงคลิปมื้อนี้คือกันจ้ะ ยายดาวสิไปติดต่อร้านอาหาร เพื่อที่ว่า สิเลี้ยงเพื่อนร่วมงานนะคะมื้อนี้ วันนี้เป็นวันสุดท้ายเนาะค่ะ เป็นวันสุดท้ายแล้วก็ได้นัดแนะเพื่อนร่วมงาน ไปกินข้าวค่ะ ก็บ่ไกลที่ทำงานก็ร้านอาหารอยู่ปากซอยที่ทำงานพอดี หลังจากที่ไลฟ์สดแล้วก็ยายดาวก็สิได้เฮ็ดคลิปอยู่ค่ะ คลิปไปติดต่อร้านอาหารค่ะ ก็ถ้าเบิ่งว่า เพื่อนร่วมงานเขาสิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเราได้นัดกันแล้ว นัดแบบ จับจูดนะพี่น้องจ๋า เป็นใดแน่ค่ะพี่น้องไผเข้ามาแล้วฝากทักทายเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า กราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะบ่ว่าสิเป็น ประเทศไทย ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศนะคะ บ่ว่าพี่น้องสิอยู่มุมแก่ใดของโลกยายดาวก็มาทักทายมาสวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ไผเข้ามาแล้วทักทายแหน่เด้อค่ะ อากาศบ้านเฮาร้อนบ่ค่ะม่วนบ่ ญาติพี่น้องผู้ใดมายามแหน่ค่ะ คอมเมนต์มาให้ยายดาวเบิ่งแหน่ค่ะ ยายดาวคิดฮอดบรรยากาศเมืองไทยหลายหลายยายดาวขออนุญาตไป ชงกาแฟก่อนค่ะ รู้สึกว่าเสียง น้ำเดือดสุกแล้วค่ะ ให้น้องเฝ้าจอเนาะค่ะเนาะ พี่น้องถ่าจักหน่อยเด้อค่ะเด้อยายดาวมา ชงกาแฟแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้องจ้า ยายดาวมาชงกาแฟ นมบ่มีตัวนี่ใส่กะทิ วิปครีม ก็ได้กินตำบักหุ่งอยู่เนาะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะน้องลุกแล้วน้องไปแล้ว แม่ไล่ที <laughs> ไปทั้งนั้นแล้วค่ะ ไผเข้ามาแล้วก็ทักทายยายดาวเนี่ยค่ะ <laughs> ม่วนบ่ค่ะม่วนบ่สงกรานต์พี่น้อง อาจสิไลฟ์บ่โดนนะคะเด้อยายดาวสิไปทำงานค่ะ ตอนนี้ตี 5:30นะคะเนาะ <laughs> พี่น้องปองปายสุคนสบายดีบ่คะโดนแล้วค่ะยายดาวบ่ได้ไลฟ์สดนะคะเนาะ ยายดาวบ่มีเวลา ยายดาวหวังว่า หลังจากที่ยายดาวบ่ได้ไปทำงานแล้วเนี่ย ยายดาวคงสิได้เฮ็ดคลิป สะดวกขึ้นกว่าเก่านะคะพี่น้องจ๋า ที่ผ่านๆมาอันใดบ่สุภาพอันใดที่ขัดข้อง หรือบ่เป็นที่พออกพอใจของพี่น้องยายดาวก็ขออภัยหลายๆค่ะพี่น้องจ๋า ให้โอกาสยายดาวเด้อค่ะเด้อยายดาวสิพยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะเพื่อพี่น้อง FC นะคะ พี่น้องทักท้วงมาบ่ว่าสิเป็นคำติชมบ่ว่าสิเป็น คำตำหนิ ติมาหรือว่าชมยายดาวมานะคะ ยายดาวก็อ่านหมดทุกข้อความค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวก็ ให้สัญญาพี่น้องว่ายายดาวสิเฮ็ดดีขึ้นนะคะ อันนี้ยายดาวก็อยากคุยกับพี่น้องโดนแล้วล่ะค่ะบัดนี้มีโอกาสได้มาเว้ากับพี่น้องแล้วยายดาวก็เลยสิอยากเว้าให้ฟังว่า ยายดาวเลยอยากสิมาเว้าให้ฟังว่า ยายดาวสิพัฒนา คลิปวิดีโอ ให้ดีขึ้นกว่าเก่าค่ะพี่น้องจ๋า มันอาจสิเป็นช่วงที่ว่า ทั้งเฮ็ดงาน ทั้งเครียดเรื่องพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ มันก็เลย คลิปยายดาวอาจจะบ่สมบูรณ์แบบปานใดแต่ว่า ก็ถ่ายทอดออกมาในความรู้สึกที่แท้จริงนะคะพี่น้องจ๋า มันเป็นความรู้สึกที่แท้จริงของคนคนหนึ่งนะคะ ยายดาวบ่ได้ตั้งใจว่าสิ เฮ็ดบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ดอก <laughs> ยายดาวคิดว่ายายดาวเฮ็ดดีที่สุดแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ที่นำเสนอคลิปให้พี่น้องเบิ่งแต่ละคลิปนะคะ ติเข้ามาโลดค่ะพี่น้องจ๋าคอมเมนต์เข้ามาหลายๆ ยายดาวก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆที่คอมเมนต์เข้ามาค่ะ <laughs> ติดตามมาเว้ากันเนาะค่ะพี่น้อง ยายดาวอยู่นี่ยายดาวก็บ่มีหมู่ พอได้คุยกับพี่น้อง FC นะคะ มื้อนี้ก็ เว้าอีกแล้วนะคะเนาะมื้อนี้ก็ มื้อสุดท้าย ของการทำงานยายดาวแล้วค่ะ แล้วก็มื้ออื่นวันศุกร์ก็เป็นวันที่ขัตฤกษ์ของประเทศสวีเดนนะคะจนฮอดวันจันทร์ สิเป็นวันหยุดยาว ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ไปเลยเนาะค่ะเนาะ <coughs> ยายดาวบ่เครียดบ่ขมเนาะค่ะ ติเข้ามาโลดค่ะพี่น้องติเพื่อก่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่น้องบ่ติบ่หยังกะเฮาก็สิบ่รู้โตเนาะค่ะเนาะบ่เป็นหยังค่ะ <laughs> ติได้ ด่าได้แต่อย่าแรงประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ <laughs> เว้ากันม่วนๆค่ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ คิดออกแล้ว อย่าลืมติดตามยายดาวเด้อค่ะเด้อยายดาวไปเมืองไทยพี่น้องจ๋า อย่าลืมติดตามยายดาวให้กำลังใจยายดาวเด้อค่ะเด้อ แล้วไปเบิ่ง ว่ายายดาวสิเฮ็ดอิหยังอยู่เมืองไทยพี่น้อง ยายดาวว่าสิถามพี่น้องล่ะค่ะยายดาวบ่เฮ็ดเป็นคลิปดอกยายดาวสิเว้าสดๆนี่ล่ะค่ะว่า ยายดาวก็คิดเนาะค่ะเนาะยายดาวคิดโอ๊ยมื้อวานนี่หมดมื้อ กลับไปเมืองไทยนี่ สิไปทำมาหากินอิหยังน้อจั่งสิรอดว่าซั่นว่าพี่น้องจ๋า ยายดาวคิดหมดมื้อค่ะพี่น้องจ๋า ไปค่ะย่างนำกันพี่น้อง ย่างไปซะก่อน อาจสิมืดจักหน่อยเด้อ ยายดาวสิหาถุงเท้าใส่พี่น้อง ยายดาวสิหาถุงเท้าใส่เว้าไปเว้ามายายดาวก็ลืม มันต้องใส่ถุงเท้าไปทำงานพี่น้องเอ้ย ยายดาวใส่ถุงเท้าก่อนค่ะ ไปใส่หมดถุงเท้ายายดาว บัดสิเอาบัดสิเอาคือบ่เห็นพี่น้อง เพราะว่าหยัง ยายดาวบ่มีหยังเป็นชิ้นเป็นอันของตัวเองค่ะพี่น้องจ๋า อันเสื้อผ้ายายดาวก็ใส่กระสอบไว้เนาะค่ะเนาะเตรียมทิ้งเนาะค่ะ เตรียมที่เอาให้หมู่พวกได้แล้วค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะที่มาซอยยายดาวหาถุงเท้าเนาะค่ะเนาะ ยายดาวได้ถุงเท้าแล้วค่ะยายดาวลืม เดี๋ยวยายดาวสิบ่ทันงานเนาะค่ะเนาะพี่น้อง <laughs> ทั้งฟ้าวทั้งฟังพี่น้องจ๋า ทั้งฟ้าวทั้งฟังทั้งอยากคุยกับพี่กับน้องค่ะ เอา ฉากสดๆมาให้เบิ่งโลดค่ะพี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องไอ้ไผเข้ามาแล้วก็ มา <coughs> ทักทายยายดาวหน่อยค่ะ ยายดาวอาจสิไลฟ์สดบ่โดนนะคะพี่น้องจ๋า ไลฟ์สดบ่โดนดอกค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ ขออนุญาตใส่ถุงเท้าแป๊บหนึ่งมันสิบ่ทันงานพี่น้องเอ้ย โอ้ย <coughs> อากาศเมืองไทยเฮาตอนนี้ร้อนบ่พี่น้องจ๊ะ เป็นตายายดาวอยู่ได้บ่ เป็นตาพ่อใหญ่ข่อยไปอยู่ได้บ่พี่น้อง ผู้ใดบ่เชื่อว่ายายดาวสิไปอยู่เมืองไทยก็เบิ่งซะค่ะนี่ถ่ายทอดสดนี่ พ่อใหญ่เลาสิอยู่ได้บ่ บัดนี้ยายดาวสิมาให้คำมั่นสัญญาพี่น้องว่า ยายดาวสิเฮ็ดคลิปออกมาแบบคุณภาพเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหยัง ต่อไปงานหลักของยายดาวก็คือสิ <laughs> ทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งล่ะค่ะ เพราะว่ายายดาวบ่มีงานเฮ็ดแล้วบ่มีงานประจำแล้ว ยายดาวคงสิมาเฮ็ดคลิป ให้พี่น้องได้รับชมรับฟัง เต็มที่ค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ยายดาวก็คิดหนักเนาะ ว่า ไปอยู่เมืองไทยนี่ สิเฮ็ดจั่งใดน้อสิพออยู่พอกินบ่น้อซั้นดอก ถามเจ้าของพี่น้องเอ้ย ถามเจ้าของ ถามเจ้าของอยู่บ่เซา สิไปเฮ็ดจั่งใดอยู่น้อจั่งสิพออยู่พอกินซั้นดอก ถามเจ้าของ อีกอย่างยายดาวก็เฒ่าแล้ว ยายดาวคือสิบ่ได้ไปเฮ็ดงาน ก็บ่แน่เดะ แต่มีงานดีๆจักหน่อยพอเฮ็ดได้ก็สิรับจ๊อบอยู่เด้อค่ะเด้อ <laughs> มันอยู่บ่เป็นดอกค่ะพี่น้อง คนเคยทำงานน่ะมันอยู่บ่เป็นดอก มันอยู่บ่เป็น ก็บ่แน่ คิดหาแนวเฮ็ดอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า จักสิเฮ็ดหยังดีได้ไปเมืองไทยก็ได้ <laughs> เอาล่ะค่ะพี่น้อง ตอนนี้เมืองไทยเราก็สิประมาณ 10:30 เนาะค่ะเนาะ อยู่นี่ก็ตีห้า ตีห้ากว่าๆ ตี 5:40 ประมาณนั้น ยายดาวสิไปขึ้นรถช่วง 6:04นะคะ ก็สิย่างออกไปนะคะเนาะ มาทักทายพี่น้องค่ะ พี่น้องจ๋า เห็นหน้ากันสดๆค่ะตอนเช้าพี่น้อง เสื้อข้างในเนี่ยเป็นเสื้อทำงานบ่อยากให้เห็นโลโก้ของที่ทำงานนะคะ <coughs> มื้อนี้ ยายดาวก็สิได้ไป ติดต่อ จองโต๊ะร้านอาหาร เลี้ยงหมู่ เลี้ยงเพื่อนร่วมงานนะคะพี่น้องจ๋า สิเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยายดาวมาทักทายพี่ทักทายน้องวันสงกรานต์นะคะเด้อ ขอให้พี่น้องปองปายสู่คู่สู่คน เที่ยว สงกรานต์ให้มีความสุขนะคะเนาะ ก็ เห็นญาติพี่น้องเพิ่นลง Facebook ลงหยังให้เบิ่งก็ อดยิ้มนำเพิ่นบ่ได้ค่ะ อบอุ่น พี่น้องลูกหลานมาพ้อกันมาโฮมกันเนาะค่ะเนาะไปขอพรจากผู้เฒ่านะคะ สุดท้ายนี้ยายดาวก็ขอกราบอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกนะคะเนาะจงมาดลบันดาล ให้ญาติพี่น้องผู้ข้าเอื้อยๆอ้ายๆพี่ๆป้าๆสุคน จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเด้อขอให้พี่ๆเอื้อยๆ <coughs> มีความสุขกับลูกกับหลานเนาะค่ะเนาะขอให้มีความสุขกับลูกกับหลานค่ะ แล้วก็น้องนุ่งเพื่อนฝูงยายดาวกะ ขอให้มีความสุขร่ำๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมา หน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรืองนะคะยายดาวสิลงแล้วค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าอย่าลืมไปเบิ่งคลิปยายดาวสิพาเพื่อนร่วมงานไปกินอาหารนะคะมื้อนี้ เป็นวันสุดท้ายของยายดาว <laughs> ยายดาวรู้สึกตื่นเต้นค่ะพี่น้องจ๋าไปแล้วค่ะ